ยิงพลาด
Spike planted.
หัวจัด <laughs> คุณดูจอยนะอย่างสนุกเลย
One enemy remaining.
ข้างหลัง
เป่าต่ำไป
ข้างหลัง
โอเมนหล่อเท่ใครๆก็ชอบโอเมน
แม่งใส่สเกลแม่งก็อย่างกับบุกฐานจริงๆเลย
ก็โอเมนบุกฐานมึง โอ้ยโอ้แสบตาอ๋อหน้าจอโหลดมันช่างเหลืองตาเออแป๊บนึง้
โอ
อะไรครับเนี่ย
กูพับหน้าจอตอนมันโหลดพอดีอะแล้วมันกำลังประมวลผลแสงก็แบบไอ้เหี้ยแม่งจังหวะแสงจ้าใส่ตากูโคตรเหี้ยเลย
บ้าน่ะนี่พารานอย
ยิ่งกว่าโดนแฟลช
cinematic มันอยู่นานจังวะ
cinematic นานดิ ไม่นานได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยอยู่โคตรนานเลยสัส
นานดีครับงบว่าเอ่องบ League of Legends ลงวาโลเรียบร้อยครับ
เออ
พารานอยโคตรนานเลย
แฟน แฟนคลับหลีกร้องไห้แล้วตอนนี้ <laughs> กูก็เช่นกัน
โอ้ยเหี้ยฝั่งนู้นบุกไอ้บุกแบบดุแน่เลยแบบ
ผู้ ผู้ ลงไปเป็นหมาเลย
เตรียมตัวแบบ
ดิส ดิสไลท์สองแสนกว่าดิสนั้นหนึ่งในนั้นมีกู
แรงกระแทก
<laughs> ชอบความว่าฮีไม่เห็นอะไรเลยมึง
ตอนแรกกูก็ไม่ได้จะดิสมันหรอกกูก็แค่อ้าวมันก็สวยดีนะทำไมเขาด่ามากอะพอไปเทียบกับของจริงโอ้ยแค่กูว่าแล้ว <laughs> ไปช่วยแล้วกัน อันนี้กูเป็นใครไปเนี่ย
ทำไมจะไม่ล่ะ
หมดแล้วโอเค
โหนี่เราอยู่ด้วยกันหมดเลยนะกระจุก กระจุกอยู่ด้วยกัน
ไปละ
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยมันอะไรวะมันกลัวบุกไม่เข้าหรือมันอะไรวะมันโถมแน่เลย มานีออนมา
มี A มี A มี A มีอยู่ A
เจ็ตก็มา
กลาง
โอ้ห้าสอง
อืม
อ้าว
เหี้ย เออ เมื่อกี้กูไม่น่าตายแล้วเลย ฮาร์เบอร์เจ็ดแปดนะ เออสวย
โอเค
เมื่อกี้มึงเห็นมุมกูใช่ไหมใบ
ไม่ได้ดูดูนีออนยิงกับเจ็ตอยู่
ไอ้เหี้ยมุมกูแบบ
ยิงกันอยู่ประมาณนาทีนึง
ไม่น่ากูไม่น่าตายได้ไอ้เหี้ยแม่งมันไม่หัวกูเป็นเดียว
ประเด็นคือมันโดนแท็บด้วยแล้ว
อ๋อ ที่
เออ
พี่อ่ะน่าจะยิงมันได้ด้วย
โดนแท็บแล้ว มีสโมกอะนะ
อ่าใช่โดนแถบโดน smoke โดนแฟดแล้วกูวิ่งออกไปยิงมันให้ขวกูตายด้วยคลาสสิกอะขี้ขวา
มันสวนกลับมาเม็ดเดียวเอง
กูแบบโคตรเหี้ยเลยแบบกูต้องได้สิไม่ใช่มึง โคตรงอน ยังอยู่กันอีกเหรอวะเนี่ย
โอ้โหไอ้สัส
ไอ้ไบร์ทโดน พี่ระวังหลังเลย
ปืนหล่นแล้ว
ตายละคนนั้น
Ended.
เฮ้ยพี่ผมยังเอา
จริง
ตรงนี้ชิวๆอ่ะพี่
Healing over here.
ฮิวอยู่ฮิวอยู่จากแอซิด
Reloading.
พี่นิงจะมาทำไมเนี่ย
อบอุ่นไงมึงรู้จักคำว่าอบอุ่นปะ
<laughs> ยืนขนาดนี้แล้ว กล้องก็ส่องลึกขนาดนั้นแล้ว
One enemy remaining.
พี่ดิเป็นคนอบอุ่น
โผล่แทงมีดหลังกูไม่เอาละ
นั่นน่ะเด็กกูระแวงไปหมดแล้วเนี่ย
กลัวหลังมากเลยนะ <laughs>
เข้ามาไม่ใช่เหรอ
หลังปลอดภัยจริงๆใช่ไหม
มันอยู่ไหนวะเนี่ย เอลเคบอ
Thirty seconds left.
รอดูฟีนิกซ์ไปเช็คฐาน
เมื่อกี้สักไอ้นี่นีออนไปแล้วรอบ
อ้าว เหี้ยกูถามจริงนะ มันมีที่ให้ซุกได้นานขนาดนั้นเลยเหรอวะแบบเนี้ย
น่าอยู่ตรงกลาง
Ten seconds left.
บ้านเราทีทีถ้าอย่างนี้ เป็นไปได้ แต่ว่ามันจะเสียไปทำไมวะ
ไม่รู้ <laughs> เหี้ยเอ้ยมันอยู่ตรงไหนวะน่ะ
กูก็ไม่รู้มันเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่เจอจริงๆเหรอวะตอนนี้คือกูไม่ได้อยากจะฆ่ามันนะกูแค่อยากรู้ว่ามึงซุกอยู่ตรงไหนอ่ะ
ดำน้ำขึ้นไปข้างบนแบบอควาแมนไง
เออมึงดำน้ำหรือเปล่าเนี่ย ได้เหรอวะ เฮ้ยเอาวะ นีออนเราตึงๆเลย
เอ้า อยู่คนเดียวอยู่ลำพังวาเว
ย้ายบางย้ายบาง เฮ้ยโคตรตึงเลยว่ะ
เออ ก็อย่างมีมเขาว่าจริงเล่นไซเฟอร์แม่ง
โอ้ Spectre พันเมตรนี่ไม่ work เลยวะ
แปลกๆละ
สี่สิบเจ็ด
Enemy remaining.
อืมตัดไปสองละ
Last player standing.
ล่าสุดอยู่ไหนอะไม้
อยู่บ้านมันเลย ยิงกูจากหลังอ่ะเออบ้านนั้นอะ
อุ้ย
ยิงไม่ทะลุลืม
มีมี อุ้ย
ปืนปากยุงเว้ยอันนี้
อะไร
เปล่าเปล่า
ปากแม่งแหลม
เห็นเรียบๆนึกว่าจะไม่มี
จริง
skin ดีๆเลย
ก็ skin ให้กูก็ได้ถ้ามึงไม่ใช้อ่ะ
ให้กูก็ได้ถ้ามึงไม่ใช้
<laughs> ทำไมมันเหมือนแบบว่าส่งให้มาให้กูมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยบ้าคิดไปเอง
พี่ผมจะแท็บอยู่
โอ้โหก็น่าเกลียดนะ โอ้โหอะไรวะอุตส่าห์เดินมาหา คุกเข่าเลยนะเมื่อกี้อะ
มีน้องอยู่คนเดียว
คุกเข่าอ้อนวอนเลยนะน่ะ
พี่บอกว่าเปลี่ยนบ้าง ถ้ามันวิ่งขวานี่มันไม่โดนแท็บผมนะผมบอกก่อน
อือฮึ
โอ้โห
โดนมึงเหรอ
<laughs> อีกนิดแม่งไม่อีกนิดแม่งบินออก <laughs> กรมอุทยานเลย
ว่าบีหมด
ไปช่วยลูกพี่ฟินิกซ์ดีกว่า
นี่ฟินิกส์ก่อนฟินิกส์ถือออกด้วยมึง
แผนละแผนละ
ดีมาก
Spike planted. Hawk out! Blinded.
ออกข้างบน
โอ้ยโดนดูด เฮ้ย โอ้ย นึกว่าไอ้บาสจะอยู่เป็นเพื่อนกูเมื่อกี้พลาดเลย
One enemy remaining.
เห็นมีออกกูเลยขยับออก
เฮ้ยโอ้สุดยอดนีออนแม่งโคตรตึงเลยวะ
กูยิงไปสามบอกนีออนโคตรถึก
<laughs>
ใช่สิน้องก็ไม่ให้ skin
โอ้ยขี่โคตรตึงเลยวะ
ใช่สิน้องมันไม่สำคัญ
อะไรวะ
มันจะออกอีกเหรอวะ
ไอ้ไบค์ก็มีแฟนทอมปะ
<laughs>
แม่งเอ้ย
นอยเลยนอยเลย
โอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษ
ปิดแท็บอย่างเงี้ยปิดไม่ทันหามุมไม่ได้
อืมไม่เป็นไรหรอกแถบยังไงก็ได้นะ
Hawk out! Blinded.
<laughs> จริงๆพี่แค่ปีนไปข้างบนนี้ก็ได้นะ
โอ้
ให้มันใสไง
กูยิงตีนเหรอเนี่ย
แต่
Blinded.
โอ้ยสวย
Spike down mid.
แม่งโดนหมากัดพอดี
เฮ้ย
Last player standing.
โอ้กูนึกว่ามึงยิงตัวนี้โถ
มันยิงเลยนะอะไร
<chuckles> ไม่ได้ดู
Spike planted.
อุ๊ย
Get out of my way!
อุ๊ย เพิ่งเห็น ตาพร่ามัวโอ้โฮเป้าเห็นเป้า Phoenix <chuckles> อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยอือหื
อะไร
อ
เอสมันมีโอกาสตั้งเยอะมันไม่ได้ได้ไง
เป้า เป้าเป้า Phoenix ยังเอาเลย เพิ่งเห็นว่าเพื่อนเป้าใหญ่ขนาดนั้น เป้าอย่างตุง
ของดีไง
นะนี่
ฮีฮีฮีชอบ
นี่ชอบอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่กูแต่เป็นมึง เอบ
Hawk out!
โอ้ Phoenix กู
ดูเดือดนะ
ยังเอา
เฮ้ยไม่นะ
Spike down B. Hawk out! Blinded. Face your fear!
เจ็ดเป้าอยู่หลัง
ครัวอยู่ในครัว
Time to hunt. They're concussed.
ในในไอ้ก้อนกลมๆมัน
Spike planted. Last player
โอ้ย
ไม่ควรดูไอ้นี่
standing.
ไม่ได้ดูไอ้ใบอ้อม ไม่เล่นหลังเลยเว้ย
โอ้โห เป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยตาที่กูบายเต็มกูไม่ได้ยิง
รอตัดกลางตลอดเลย
อืม
We know what we're doing.
แม่งไปเล่นข้างในหมด เลยเนาะ
บายเต็มแล้วไอ้สัตว์
Trust each other and we'll be fine.
แค่นี้พอ
อ๋อ
เซฟนะ
Go, go, go.
ไม่มีตังค์
จนเหมือนกันจ้า
ค่ากล้องมันแพง ต้องสูงหน่อย อุ๊ย
Hawk out! My ult's ready.
กูว่านะแม่งทิ้งบีกันมาหมดเลย แผนแล้วนะ
อื้อหื
Spike planted.
อ หันมาไม่ทัน อุ้ย
Last player standing.
โอ้
ถามวิ่ง
พอกูเลิกซื้อบายแล้วไอ้สัตว์กูเลิกทุกอย่าง
เฮ้ย เออแผมแผม
อืม ไม่ได้เล็งฝั่งนี้ก่อน ถ้าเล็งฝั่งนี้ก่อนน่าจะได้
We move as a unit, okay? Last thing I need is some hero messing things up.
go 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 go
เห็นอีกทีคือไซต์โล่งแล้ว
ไอ้เหี้ยพอกูจะมามันก็แห่มาบี
อ้าปากค้างเลยกู
ไอ้เหี้ยพวกเหี้ย
โอ้โอ้โอ้ Phoenix มันไม่มีตังค์แล้วเพื่อน
ฮาบายแล้วกัน
เพื่อความชัวร์
Hawk out!
บี โอ้ย
โอ้โห อีอย่างแม่น
เฮ้ย
กูบอกเลยถ้าไอคีไม่ช่วยตาย
Hawk out!
Spike planted. Last player standing.
อืม นึกว่าไอ้เน็กยังอยู่ตรงนู้น เพิ่งเห็น หน้าหลัง
โอ้ย
นั่นแหละ โดนตัวเดียวกับกูเลย <laughs>
คือจริงๆกูจะแฟดกูจะแฟดก่อนแล้วค่อยเข้าเลย เห็นมึงกระโดดลงไปพอดีอะ
กูนึกว่ามึงอยู่ตรงนั้นด้วยแหละ ตรงเจ็ตอยู่อะ
อ๋อ แม่งหยิบมาฮิวไม่ได้ฮิวเลยว้อย
Keep them out!
นี่ต้องน้อยใจเศษได้ที่แล้วหรอก <laughs>
อยากเป็นหมอ
Blinded.
มาวะรอบนี้
มี
Hawk out!
เก็บกล้องก่อนเลย
Get out of my way! Seek them out! Found one.
หืม ยิงพลาด เวบีแล้ว
Spike planted.
หัวจัด <laughs> คุณดูจอยนะอย่างสนุกเลย
One enemy remaining.
ข้างหลัง
เป่าต่ำไป
ข้างหลัง
แม่งแพ้ภัยตัวเองนะทีมนู้นอะ
<laughs>
<laughs> ดูจอพี่ผมพบคนผู้คนมากมาย พบผู้คนมากมายทั้งหมดเลย เออไม่ได้ยิงสักตัว
Don't even start that shit.
เลย <chuckles> แค่ได้เห็น
ไอ้เหี้ยเอ้ยอย่างเหี้ยเลย
ผ่านหน้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เจอห้าคนอะมึง
I'm out of here. I'm out of here.
แย่เกิน
นี่สินะที่เขาเรียกว่าพบปะสังสรรค์
อะไรขนาดนั้นนะ
แค่จะเข้าไปยิง Harbor ในโลกอะไม่เจออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
Hawk out! Blinded.
เฮ้ยอีกแล้วคี
พี่มันยิงมึงมันเห็นแล้วมึงไปทางขวา
Hawk out! Face your fear!
มันก็ตายเลย
Enough!
จะสแกนอีกรอบ
ยูบีหมดเลย
ยูบี วิ่งเลยพี่
จัดไปพี่น้อง พวกเรารอดได้ไงวะ
โอ้เจ็ดแปดฮาร์เบอร์
One enemy remaining.
แถบกูเนี่ยแหละ
เค โอ้โหสุดยอดเลย สรุปคิวกู
อยากกูเอาชีวิตกูไป
จริงจัด
trade ทั้งนั้นเลย แล้วก็เอา assist มา
Just some good old hard yakka.
กูก็ยังไม่ได้ฮิวอ ยู่ดี
Standing in between us and victory.
พี่ไม่หิวผมไง
พี่คิดว่ามันไม่จำเป็นไงคี
โอ้โหพี่พูดมาอย่างนี้เราจะได้เห็นดีกัน
หยอกหยอกใจเย็นน้อง โกรธอะไรเนี่ยเกี้ยวกระดาษ
ผมก็หยอกไปเท่านั้นแหละพี่
แต่เสียงมันไม่หยอกเลยนะติง
หยอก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 
หยอกก็หยอกก็หยอก
เออ หยอกเล่นหรอก
Hawk out!
เฮ้ย
ได้ได้อ้าว
เยอะเหรอ
ไม่มี
มันแฟดนกพลาดเฉยๆ
เฮ้ย
<laughs> พี่พี่กูเห็นนะจอมึงหมุนหมุนไม่พักเลย หมุนไม่พักเลย
เหี้ยเอ้ย
ไม่พักเลย
กูไม่แม่นเฉยหรอก
Spike down mid.
นีออนเจ็ดเจ็ด
Found you.
เออ แอดติดกู
My eyes are better than yours.
วางไปช่วยเมื่อกี้ก็ดีอยู่หรอก
ไปลบสอง
โดนไฟ
อ๋อ
<laughs>
One enemy remaining.
ตัวอยู่ไหนมาเนี่ย น่าจะกลางวะตัวนี้
กลางเมื่อกี้อยู่ที่สองตัว แต่กูยิงทันแค่ตัวเดียว
ไม่เห็นถ้าเพื่อนไม่บอกนี่ไม่รู้เลย
Thirty seconds left.
อุ้ย
โอ้ร้อยห้ากูยิงเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
เออ
I am Prometheus, and you are just a god.
Last round before the switch.
<laughs> กูยังชอบเลย
I'm out of
ขี่มันโหดร้ายว่ะขี่
เขายังมาอีกวะหลังจากโดนแท็บไปสองสามรอบอะ นีออน
นั่นสิ
<laughs> ตายเพราะแท็บทุกครั้งเลยนะ
I will.
Hawk out! I'm pissed!
กูว่าบีว่ะ ใช่ผมไปก่อน
My ult's ready.
ระวังหลัง ไป
Seek them
ขวา เจ็ดไปทางไหน
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
Spike planted.
โอ้ my god
Hawk out! Found one.
Eagle eye.
Not ready yet.
แมงกะพรุนช่วยชีวิตว่ะ
Time and hunt.
โดนมันติไอ้เหี้ยนั่นไล่พี่ข้างในตัวหนึ่งข้างหน้า
Hawk out!
อุ้ยไอ้เชี่ยแม่ง
ไหนวะ
สมไอเออ
มัวเข้ามา
แม่ง smoke มึงบังกูเมื่อกี้กูเลยมองอะไรไม่เห็นเลยโดน wallbang smoke อะ
Switching sides.
กูรีบเข้ามายิงไอ้ตีตัวข้างใน
เข้าใจเข้าใจ เพราะว่ากูก็จะเข้ามาช่วยมึงด้วยแหละแล้วโดนยิง คือเอาง่ายเราก็สุดแทนนะ
Gotta go.
แต่มันไม่เห็นกูนะ
มันก็ไม่ได้เห็นกูหรอก มันก็แค่ยิงมั่วๆไปอย่างนั้นเลย อ้าวคนพิมพ์เอมิดก็คือให้แยกกันเล่นอย่างนี้เหรอ ไม่ได้ กูมา support กูซ้ำนีออนดีกว่า ลืมไปว่านีออนแม่งเก่ง เฮ้ย แต่คีนกว่าวะ
แม่งดู top score นี่วะ
<laughs>
อ้าวพี่สแกนแล้วพี่อะ
ไม่ใช่พี่
หมายถึงเฟซเขาอะ เอ้า
Spike down A.
พี่กูมัวแต่หิว
คือมันก็อยู่
ไม่มีคน trade ต่อจากกู
มันก็อยู่กันเยอะแยะนะ
ไอ้ไบร์ทมันหลบแล้วไงมัน trade ไปแล้วรอบนึง
ฟีนิกซ์ก็อยู่มึง
Spike planted.
นี่นี่ก็หลบไปแล้ว
Hawk out! One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไบร์ทไบร์ท ใจหายนะ
เฮ้ยเหม่อลอยอยู่ว่ะ โทษที
โอ้โหแฟดสวยครับ ขับไปเป็นที่ครับผมสิบสามนัดดูจอฟินิกซ์ให้
เฮ้ย
แดดเข้ามาแล้วใส่ไม่ใส่โค้ชกูนี่แม่ง ยอดนิยมนะไอ้เหี้ยถือสามสี่คนแล้ว
คือที่ยอดนิยม
Where will they go?
เดินจุกอะ
ยังเปลี่ยนมือไม่พักเลย
เดินจุกเดินจุก
ใครๆก็ชอบ
ไอ้ไบร์ทยังถืออะคิดดูอะ
ตอนแรกกูจะเปลี่ยนเป็น
ปืน
Ghost ไงแต่พอมันเห็นมันใช้ Frenzy กูว่าอ่าได้ กูไป Frenzy ดีกว่า
ปืนที่ดี
Go, go, go.
ระยะนั้นมัน Frenzy มันง่ายกว่า
เออ
ถ้าไม่ได้โดนหัวหนึ่งนัดแล้วก็นะ
กันนะ
Let's go for the throat.
I have retrieved the spike.
เดี๋ยวรอบนี้เข้ามาแน่
Reloading.
นี่
Hawk out!
นั่นแหละ เดียวเยอะก็ตายซะสัตว์
Hawk out!
โอ้โห <laughs> เศร้าอ่ะ
นั่นแหละสิ
พี่ดูข้างหน้าผมไปหน่อย
ได้เลย
Time to hunt.
Plant the spike.
ผมว่าพี่ทีมดูพี่ก่อน
อุ้ยโหลบร้อยสี่แล้วหลังเข้า ร้อยสี่หลังบ้านมันอะ เอ อ assist อีกแล้วไอ้เหี้ยขาย
One enemy remaining. Heal up, squad.
assist อย่างเดียวเลยกู
เฮ้ย เฮ้ย อือ หื
That's done.
อเกือบ ไป
Quick break.
เฮ้ยกูกดผิด
Make sure to follow my pack in.
โลกเหี้ย
They'll lead us right to the enemy.
ยิงไม่ค่อยชอบตายชอบเอา assist
Go, go, go!
ให้กูเหรอ
Be My Daddy นี่มัน <laughs> ชื่อเหมือนเพื่อนกูจะ League of Legends เลย
ไม่ใช่เพื่อนมึงจากหลีกเหรอ
แต่ไม่ใช่ คนละคนคนละคนนั่นไม่เล่น
อะไร อาดู
อ๋อ
เข้าบีแล้วมั้ย
แอปเล่น
ไม่ใช่เพื่อนกู
หรือยังไงดี
เพื่อนกูอะแหละถูกแล้ว <laughs> น่าจะทักมาจากลีก
อ๋อ อ้าวทำไมจอกูเห็นตัวไอ้ไบค์มันออฟไลน์อีกแล้ววะ
แสดงว่า
ออฟไลน์
ถ้าจบตอนนี้ก็คือหลุดเกมแน่เลย เป็นว่าเกมขาดการเชื่อมต่อ นี่เป็นเหี้ยอะไร
เดี๋ยวนะเครื่องมึงอัพวินตอนนี้ Windows อะไร
Windows สิบเนี่ย ไม่เป็นกูไม่ได้อัพ Windows นานแล้วมั้งกูให้มันสต็อกไว้
ไม่น่าใช่
Heal up, squad.
ปัญหาพวกนี้ส่วนใหญ่เป็น Windows สิบเอ็ด
Hawk out!
Harbor น่าจะอยู่บี
One enemy remaining.
สวย
โคตรตึงเลยวะ
เอา shotgun ยิงกู
Tell you what,
โหมันมี buggy shotgun เลยเมื่อกี้
a day working the farm would do these fellas good.
พี่
หึ
เดินมาเดินมาเดินมา
อุ้ยต้นไม้ของพ่อวะ
ยังขึ้นอยู่หน้าฟีดอยู่
I'm out.
ถึงจะแกล้ง dislike ละ
เฮ้ยใจเย็น
กูจะรายงานว่าคลิปนี้ไม่เหมาะสมนะ
ขึ้นไม่หยุดสักที
รายงานว่ามันไม่เหมาะสมเอ้ยเขาไปนู่นเราไปบีก็ได้ปะมาเอสองคนเสี่ยง
โอเค จะไปอยากรู้ก็ต้องเสี่ยง
เนี่ย
อุ้ยเอาว่ะมันยิงได้ว่ะ
คนเดือดจัด
เลยนะข้างหลัง โดนเนี่ย
Taken out. Hawk out.
โอ้แฟดกู
ขอโทษเพื่อนกูจะแฟดเช็คข้างใน
ไปหน่อย
อะไร
My ultimate is ready.
Time to hunt.
อ้าว
สแกนแล้ว
โห โอ้โห
Last player standing.
หลัง
เฮ้ย
พี่รีบเข้ามาเกินไปหน่อย
ไม่มึงอ่ะกูเข้ามาก่อนมึงสแกนอีก
ไม่หมายถึงว่าพี่รีบเข้ามาไปหน่อยหลังมันไม่มีคนดู
แล้วแถบ มึงอ่ะ
One enemy remaining.
มันไม่ได้ใช่จะได้ดูได้ตลอดเวลาพี่
กูเข้ามาแบบไอ้เหี้ย หุ้ย
แล้วผมก็ไม่คิดว่าพี่จะเข้ามาตรงนั้นด้วย
ก็เพราะว่าเห็นมีแท็บไงแล้วกูคิดว่าเดี๋ยวมึงก็ต้องวิ่งกลับไปหันหลังดูแท็บมึงกูก็เลยเข้ามาแม่งจะได้เช็คข้างหน้าพร้อมแม่งมึงสแกนแล้วกูเอ้าชิบหายแล้ว
เห็นในไบค์มันเช็คหน้าแล้วไงก็เลยคิดว่าไม่ต้องก็ได้มั้งน่าจะไม่หมาน่าจะไม่ได้ใช้
อ๋อ
สัตว์เอาใจหายเลยนะไอ้ที่หันมาแต่สาม
ยิงไม่โดนด้วยนะแค่ขาดนัดเดียวเองนีออนเสียใจชิบหายเลย
กูโดนยิงหลังอัดหัวเต็มๆเลย
ขาดนัดเดียว
ต้นไม้ของพ่อกู
เอนะ เอเอเอกำลังไปทางนั้นนะ
นีออนเราถือต้นไม้ของพ่ออะขอ
ไม่เอาเฮ้ย
เฮ้ยอย่างเอาเลย
ดีก็ดีเที่ยว
แม่งแล้วคนเจ็บเป็นกูอ่ะ
Hawk out!
หลังกล่องดูด้วยระวังไม่มีเนาะ
Healing over here.
ซ้าย
ไปเลยเดี๋ยวดูตรงนี้ให้
Planted the spike.
นี่
อ่ะ
อ้าวเหี้ยละ
เอ้ย
Hawk out! Blinded. Not ready yet.
พี่วิ่งไปก็ได้วิ่งเลยไปเลยมันจะได้ ไม่โดนสตัน
One enemy remaining.
เอา
อ้าว
<laughs> หมามึงแปลกมากหมาตัวเนี้ย
ก็นึกว่าเดี๋ยวยัง ไงทีมก็ยิงสู้ไม่
Match point.
ได้หรอกเดี๋ยวลองไปกระโดดกัดเอา
Come on, squad. Gotta play that whistle.
เดี๋ยวเราไปกระโดดกัดเหี้ยเลยวะเนี่ย
หมาไง
จริงจริงๆช็อตเมื่อกี้กะออกการออกสตันแล้วพี่วิ่งออกไปมันก็ไปโดนนะ <laughs> เพื่อนก็อยู่ข้างหน้าสอง <laughs> มึงกลัวสายมันเป็นเป็นอะไรที่กลัวมากบ่อยมากอะมึงกลัวแปลกๆอ่ะเข้าใจแหละว่าแบบเออมึงมันกลัวแบบ
อะไร
trigger แบบสแกนโดนเงี้ยมึงก็จะแบบลุกลี้ลุกลนมากๆ
อะไรวะ
มีตัว
เฮ้ย
นี่ โอเคสวย
Hawk out!
โหมองมอง โหเล่นไงวะเนี่ยแทนยากเลย ดูข้างบนให้ด้วยไม่มีคนดูข้างบนเลย
ข้างบนดูแล้ว
ข้างหลังกู
มาจากบ้านเราอะ
เสียงนีออนวิ่ง ไม่ก็
เตรียมเลย
นี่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 ไม่ใช่บ้าน วิ่งไปแล้ว
One enemy remaining.
มันโดนบาย
ตัวนี้ไม่รู้ละ
Heal up, squad.
รู้ละ หลังบ้านเรา อ้าว
Attackers win.
ตึง